บรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีมคนล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุชัด จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเด็ดขาด หลังเจ้าตัวได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ การมอบบทบาทกัปตันทีมแก่บรูโน่ แฟร์นันเดส มีความหมายที่สำคัญในการกำหนดทิศทางของทีม มันยืนยันว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความสำคัญในทีม และที่ผู้จัดการทีมมองว่าเขาสามารถนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้ บทบาทของกัปตัน มักมีอิทธิพลอย่างมาก ในบรรยากาศภายในทีม ความสำคัญ ในการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมงานผู้จัดการทีม ซึ่งมีหน้าที่ต้องนำแนวคิด และแผนการเล่นของผู้จัดการทีมลงสู่สนามแข่งขัน และยังต้องเป็นแบบอย่างให้กับนักเตะคนอื่น ๆ ในทีมด้วย จากที่เราได้เห็นจากเกมแรกของบรูโน่ แฟร์นันเดส ในฐานะกัปตัน โดยเขาสามารถนำทีมชนะอาร์เซนอลด้วยผล 2-0 และเขายังได้ทำประตูให้ทีมได้ เราจึงสามารถคาดการณ์ได้ว่า เขาจะสามารถรับผิดชอบบทบาทใหม่นี้ได้ดี และเป็นการยืนยันถึงความสามารถของเขา ในการนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้ การออกมาพูดของบรูโน่ แฟร์นันเดสนี้ เป็นการยืนยันว่าเขามีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และเข้าใจถึงบทบาทของเขาในทีม เขาแสดงให้เห็นว่า เขาพร้อมที่จะรับผิดชอบ ในบทบาทใหม่ของเขาเป็นกัปตันทีม ทั้งนี้บรูโน่ แฟร์นันเดส ได้แสดงความตั้งใจที่จะเล่นตามสไตล์เดิมของเขา และไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไร เขารู้ว่าผู้จัดการทีมที่มอบบทบาทนี้ให้เขา เพราะเห็นคุณภาพและทักษะของเขาที่สามารถช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จ